สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวนะคะ วันนี้แอดมินจะสรุปครึ่งเดือนหลัง ของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ฟังแบบ คร่าวๆ ไม่พูดกันถึงเรื่องของลีลาดาวหรือว่าการเคลื่อนย้ายของดาวอะไรมากนักนะคะนะคะ เพราะว่ามันมีแบบเป็นรายละเอียดของเดือนเมษายนตลอดทั้งเดือนให้ฟังและทั้งว่าดาวไหนเข้าดาวไหนและคุณจะมีความรู้สึกหรือว่ามีลักษณะหรือมีความคิดหรือมีจิตใจอย่างไรแอดมินทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะคะที่มุมขวา มุมขวาบนของคลิปนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะต้องบอกว่าตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นมาสำหรับคนที่แบบรู้สึกแย่ทำอะไรก็เครียดทำอะไรก็รู้สึกไม่ดีนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณเข้าไปอยู่ในภพสุภะแม้มันจะดีก็ตามอะแต่มันไปขัดกันกับดาวพระเสาร์นะคะหลายๆอย่างก็เลยจะเป็นเรื่องที่เหมือนหนึ่งขัดอกขัดใจคือไม่เป็นที่พอใจของตัวเองในช่วงระยะเวลาต้นเดือนทำผลงานอะไรก็ไม่ค่อยพอใจกับตัวเองหรือเป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่ไม่ค่อยพอใจในผลงานนั้นทั้งๆที่ก็ทำออกมาค่อนข้างดีแล้วนะคะ เจ้าชะตาในระยะเวลาครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่า อืมมี มีความรู้สึกหรือว่ามีอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกไม่ค่อย สบายใจนักเพราะว่า ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงที่พระราหูเนี่ยขยับย้ายเข้ามาสู่ภพเรือนวินาศแล้วนะคะเวลาที่พระราหูเข้าสู่ภพเรือนวินาศอย่างเงี้ยต้องบอกว่าคุณจะมีชีวิตหรือจิตใจที่เป็นเป็นแบบว่ามึนๆเบลอๆนะ สำหรับแอดมินน่ะจะต้องบอกว่ามึนๆเบลอๆเพราะว่าเวลาพระราหูเข้ามาอยู่ภพเรือนเนี้ยจากที่เคยคล่องแคล่วว่องไวรู้ทันคนฉลาดมีใจนักเลงรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมใครมาแบบไหนรู้หมดแต่ตอนนี้มันเหมือนจะเป็นคนที่อ่อนโยนลงนะคะเป็นคนขี้ใจอ่อนสงสารคนง่ายไม่ค่อยรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนที่จะเข้ามาหลอกเพราะว่าพระราหูถูกนำไปเก็บไว้อยู่ในภพวินาศภพวินาศทำให้ความมีเล่ห์เหลี่ยมหรือไหวพริบต่างๆเนี่ยมันเบาบางลงนะคะแต่ในช่วงระยะเวลาของเดือนเมษายนเนี่ยนะคะครึ่งเดือนหลังก็ต้องถือว่าเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย สุดยอดตัวตนของคุณเองในระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่อยู่กับการลงทุนการลงหุ้นการทำงานที่แบบว่า หายใจเข้าหายใจออกเป็นเรื่องของหน้าที่การงานเลยเพราะว่าตัวตนนั้นน่ะนะคะ เข้าไปทับเรือนหน้าที่การงานเลยในช่วงครึ่งเดือนครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะทีนี้พอครึ่งเดือนหลังนะคะเดี๋ยวมันจะขยับย้ายเดี๋ยวแอดจะย้ายดาวให้เรียบร้อยก่อนอย่างเช่นวันที่วันที่สิบสี่เมษายนนะคะพระอาทิตย์เนี่ยออกจากเรือนลาภะและเข้าไปอยู่ภพวินาศนะคะพระเกศย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะ นะคะ และพระศุกร์ พระศุกร์ค่ะ ยกเข้าไปสู่ภพเรือนลาภะเช่นกัน เห็นไหมคะว่าดาวของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เขาเรียกว่าเข้าไปอยู่ในภพวินาศและภพลาภะเป็นอันมาก นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงว่าสองภพนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญกับคุณในช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนหลัง เพราะฉะนั้นหน้าที่การงานสำหรับแอดมินนะคะ เรื่องหน้าที่การงานในระยะเวลานี้มันจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานที่ สำหรับคนที่อยู่ทำงานต่างประเทศ สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับขนส่ง ทำงานเกี่ยวกับศีลธรรม ทำงานกับโรงพยาบาลนะคะ เกี่ยวกับโรงพยาบาลทั้งหลายทั้งปวงเลย หรือว่าเป็นงานลับๆ งานไม่เปิดเผย เป็นนักสืบ เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ เป็นอะไรก็ตามที่มันลับๆอะ วินาศอะนะคะ อยู่ไกล อยู่กับศาสตร์ที่มันเป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่ศาสตร์ปกติ มันอาจจะเป็น อ่า เรื่องของโหราศาสตร์ เรื่องของกฎหมาย เรื่องของต่างประเทศ สัมพันธ์การต่างประเทศ รวมถึงเรื่องของออนไลน์ก็ได้ ระยะเวลานี้นะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่ต้องบอกว่าหน้าที่การงานส่งอย่างนั้น ส่งให้คุณ ส่งคุณค่าให้คุณทำงานแล้วประสบความสำเร็จ คือหน้าที่การงานแบบที่แอดมินบอก แต่สำหรับบางคนที่ไม่ได้มีตำแหน่งแห่งที่หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับที่แอดมินพูดไปเลย มีโอกาสที่จะขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบ้านช่องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในตลอดทั้งปีนี้มีโอกาสจะตรงไหนสักช่วงหนึ่งอะตลอดทั้งปี แม้ว่าแอดมินจะทำนายแค่ครึ่งเดือนหลังก็ตามเนาะ แล้วก็นะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าอารมณ์นะคะ ในช่วงระยะเวลาที่พระราหูเข้า นอกจากเจ้าอารมณ์แล้วยังใจอ่อนด้วยนะคะ มันจึงเป็นช่วงระยะเวลาที่ แอดจะเตือนให้เจ้าชะตานั้นระมัดระวังเพราะอะไร เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยเข้าไปสู่ภพเรือนวินาศ แต่พระอาทิตย์ในตำแหน่งของดาวเนี่ย เวลาที่เขาอยู่ในเรือนก่อนหน้าที่จะขยับย้ายเนี่ย คุณจะเป็นคนที่กว้างขวางช่วยเหลือสังคมนะคะ มีเพื่อนฝูงอะไรต่างๆมากมายนะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทั้งหมด แต่พอนะคะ พระอาทิตย์ขยับย้ายในวันที่ สิบสี่ เมษายนมีโอกาสย้ายบ้านย้ายช่อง หรือว่ามีบ้านแห่งที่สอง หรือว่าจะต้องไปทำงานก็คือ ต้องเดินทางมากขึ้น ต้องอยู่ไกลมากขึ้นนะคะ มฤตยูในเรือนวินาศถามว่าเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง แอดจะต้องบอกว่าจริงๆมฤตยูส่งผลไม่ค่อยดีกับทุกลัคนาราศี แต่ผลนั้นไม่ค่อยเกิดกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คุณจะเป็นคนที่รอดปลอดภัยเสมอ หรือว่าได้โชคลาภในแบบแปลกๆนะคะ ในขณะที่มฤตยูอยู่ตรงนี้มันเป็นคุณสมบัติบางอย่าง ที่มฤตยูเข้าไปสู่ภพเรือนวินาศและคุณสมบัติที่ไม่ดีเนี่ยมันบางเบาลง เวลาภพวินาศเข้ามาอยู่ เอามฤตยูเข้ามาอยู่อย่างนี้ก็ต้องบอกว่าภัยร้ายต่างๆถึงมีก็จะไม่ก้ำกลายชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้พระราหูเข้าเนี่ยคุณสมบัติของความพลิกแพลงไหวพริบหรืออะไรต่างๆที่มัน เขาเรียกว่าเป็นเกราะ ป้องกันภัยให้คุณเป็นหนามแหลมไม่ให้ใครเข้าใกล้คุณมากเนี่ยมันถูกลบหายไปก็กลายเป็นคนที่ความเจ้าเล่ห์ความพลิกแพลงการเป็นนักวางแผนต่างๆหรือว่าการมีเล่ห์เหลี่ยมทันคนเนี่ยมันหายไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของหน้าที่การงานแม้มันจะมีเข้ามาอย่างดีอย่างมากนะคะแต่แอดก็เป็นห่วงในเรื่องของการลงทุนการลงหุ้นการมีคนมาอย่างโน้นอย่างนี้กับเจ้าชะตาแล้วคุณก็ไว้วางใจเขาง่ายไปในช่วงระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภครึ่งเดือนหลังก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยจริงๆไม่ใช่แค่ครึ่งเดือนหลังอะพระราหูเข้าตรงนี้ระมัดระวังยาวไปจนถึงเดือนมีนาปีหน้าเลยนะคะแต่เรื่องหน้าที่การงานค่อนข้างดีค่ะในระยะเวลานี้มีการลงทุนมีการลงหุ้นนะคะเรื่องลาภผลดีมากๆเพราะอะไรเพราะว่าพฤหัสขยับย้ายแล้วตั้งแต่วันที่แปดเมษายนและยังคงอยู่ตลอดทั้งเดือนนี้นั่นแสดงว่าเจ้าชะตาเนี่ย ประกอบกิจการงานใดล้วนดีมากในช่วงระยะเวลานี้นะคะทำอะไรก็ตามประสบความสำเร็จเสมอ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือการที่คุณมีลาภผลไม่ขาดอ่ะ มันทำให้มีคนเข้ามาวุ่นวายคนเข้ามาวอแวร์ประกอบกับพระราหูของคุณก็ไม่ได้เข้มแข็งเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง อืม ต้องรู้ทันคน ต้องไตร่ตรองในการให้ความช่วยเหลือผู้คนช้าลงนะคะในช่วงระยะเวลานี้หน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีพฤษภจะไปเกี่ยวกับงานต่างประเทศซะเยอะนะคะ แล้วถ้าทำอยู่แล้วมันจะเกิดผลประโยชน์และความสำเร็จเพราะฉะนั้นคุณดึงทุกเรื่องในหน้าที่การงานของคุณเน่ะเข้ามาสู่โซเชียลหรือว่าติดต่อทางไกลนะคะอะไรก็ได้ที่มันเข้าเขาอย่างที่แอดมินบอกคุณจะประสบความสำเร็จในลักษณะที่ สำหรับบางคนน่ะนะคะบอกว่าไม่ได้มีงานการเกี่ยวกับตรงนี้เลยแอดมินต้องกังวลไหม ก็ ดาวพฤหัสบดีโดดเด่นมากและมีพลังในทางบวกให้กับเจ้าชะตาเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศหรือไม่ในช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นดีทุกคนค่ะได้งานมาเป็นลาภได้ลาภจากการทำงานนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องเงินเดือนได้เข้าไปอยู่ในสังคมที่เหมือนขยับขึ้นนะคะเป็นตำแหน่งหัวหน้างานเป็นตำแหน่งผู้จัดการเป็นตำแหน่งเจ้าของกิจการ อะไรแบบนี้นะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่แอดมินมาเตือนในครึ่งเดือนหลัง หรือตั้งแต่พระราหูเข้าก็คือเรื่องของการพิจารณาผู้คน อย่ารวดเร็ว อย่าแบบว่าด่วนสรุป ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีการระมัดระวังในช่วงระยะเวลาที่พระราหูอยู่ตรงนี้ และพระเกศยังเข้าสู่ภพเรือนลาภะด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่พระเกศเข้านะคะ ต่อให้หน้าที่การงานดีนะคะ โชคลาภดีประสบความสำเร็จดีทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องระมัดระวังนะคะ จะต้องระมัดระวังจริงๆ จริงๆในลักษณะที่ดาวพฤหัสบดีเข้ามาอยู่ในภพเรือนลาภะเนี่ยต้องบอกว่าผู้ใหญ่ดีเพื่อนดีคนหวังดีมีนะคะ เพียงแต่ว่าก็เหมือนแอดมินบอกอะพระเกศเข้าพระราหูอยู่วินาศ พระอาทิตย์อยู่วินาศนะคะ มันมีโอกาสได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนย้าย ความวินาศเนี่ยมันเกิดแน่ เพราะฉะนั้นเวลาที่แอดอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภคิดตามแอดนะคะ ส่วนดีก็มีเข้ามา ส่วนแย่ก็มีเข้ามา เราจะแก้ปัญหาด้วยอะไรด้วยสติปัญญาและการคิดที่ช้าลงนะคะ การคิดที่รอบคอบ เวลาที่ดาวพันธุเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศมันหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะย้ายบ้านหรือย้ายถิ่นฐานไปในทางไกลๆไปอยู่ทางไกลไปอยู่ต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คือจะต้องบอกว่าบางคนน่ะไม่ได้ย้ายหรอก แต่บางคนจะรู้สึกเหมือนว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยญาติพี่น้องน้อยเหลือเกิน หรือมีปัญหาอะไรก็ไม่สามารถที่จะปรึกษาใครได้ เหมือนอยู่อย่างโดดเดี่ยว เป็นคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากญาติพี่น้องก็เกิดขึ้นนะคะ หน้าที่การงานดี แต่ว่าเรื่องของบ้านช่อง เรื่องของครอบครัว เรื่องของญาติพี่น้อง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการพูดการจานะคะ หรือว่าการเจรจาในช่วงระยะเวลาที่ดาวพระพุธเข้าสู่ภพเรือนวินาศเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าดาวพุธของคุณเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระด้วยถูกไหมคะ พอไปตกอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยหลายคนที่ไม่ได้ทำงานอย่างที่แอดมินบอกอะถึงแม้แอดบอกว่าจะประสบความสำเร็จ แต่เวลาที่ดาวไปตกอยู่ในภพวินาศอะมันจะเกิดรายจ่ายทำให้คุณต้องหมุนเงินอยู่ตลอดเวลานะคะทำให้คุณต้องรับซ้ายจ่ายขวาเก็บทรัพย์สินไม่ได้นะคะ ผลดีของมันผลดีของมันที่ดาวการเงินเข้าสู่ภพเรือนวินาศมันจะมีเรื่องของการใต้โต๊ะ การไม่ถูกกฎหมายหรือว่าการไปไปทำงานเกี่ยวกับที่แอดมินบอกไง อยู่กลางไกลอยู่กันต่างประเทศ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับเป็นคุณหมอคุณพยาบาลศาสตร์เร้นลับอะไรต่างๆ เป็นนักบำบัดเป็นเจ้าหน้าที่ห้องแลบเป็นนักเวชศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งรวมถึงเป็นเภสัชกรอะไรก็ได้ที่มันตีความและคือความวินาศนั่นเองอ่ะผู้ออกสินเชื่อผู้ตามเก็บหนี้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในระยะเวลานี้มันต้องแยกสองประเด็นนะ หน้าที่การงานดี แต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่แอดมินบอกว่ามันโดดเด่นเนี่ย มันก็จะเกิดเรื่องของการปวดหัว มันจะเกิดเรื่องของการเก็บทรัพย์สินไม่อยู่นะคะ มันเกิดเรื่องของคนเบียดเบียนเข้ามายืมแล้วไม่ใช้คืน ผลดีมันมีไง แต่มันก็มีผลร้ายด้วย มันก็เป็นปกติ ปกติของชีวิตมนุษย์ไม่มีอะไรเข้ามาหาเราดีด้านเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่มาสรุปแล้วบอกชาวลัคนาราศีพฤษภว่าเออหน้าที่การงานเป็นอย่างนี้นะ แต่เรื่องของความคิดและจิตใจเนี่ยเป็นแบบนี้ ความคิดและจิตใจคืออย่าเชื่อคนง่าย อย่าช่วยคนง่าย ดูคนดูให้นาน ละเอียดรอบคอบในการดู การเงินเข้ามาทางเรื่องของหน้าที่การงาน ลาภผลมีเยอะแยะเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนหลังเนี่ย มีลาภมีผลพฤหัสอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วลาภผลส่วนมากก็เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของความลึกลับ เกี่ยวข้องกับงานใต้โต๊ะก็ได้ เงินทองลาภผลนะคะ เรื่องความรักนะคะ คนโสดในระยะเวลานี้เหมือนกับสนใจในเรื่องของการเงินอย่างเดียว ไม่ค่อยสนใจอะไร แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มันก็มี แต่มันมีเป็นลักษณะแปรปรวน หรือมีลักษณะที่เข้ามาแล้วผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบนะคะ ช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนนี้ก็อาจจะต้องอยู่กับเรื่องของหน้าที่การงาน อยู่กับเงิน อยู่กับโชคลาภไปก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ เรื่องของสุขภาพ เรื่องของสุขภาพต้องคุยกันยาวเลย พระราหูอยู่ในภพวินาศนะคะ พระราหูก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอักเสบในร่างกายนะคะ มีตุ่ม มีสิว มีหนอง อะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังให้ดี มันเกิดจากเรื่องของความเครียดได้ด้วย พระอาทิตย์เป็นเรื่องของความเครียด พระอาทิตย์เป็นเรื่องของหัวใจ เป็นเรื่องของตานะคะ เป็นเรื่องของการต้องไปออกกำลังกายนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เกี่ยวกับโรคของกรรม พันธุกรรมก็ได้ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ระมัดระวังสิ่งที่ยังคงต้องระวังสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภตลอด เจ็ด ปีมาเนี่ย แอดมินก็จะทำนายให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถไวนะคะ ต้องช้าๆ เดี๋ยวพฤหัส เอ้ย เดี๋ยวมฤตยูจะขยับย้ายแล้วก็ไปอยู่ในภพเรือน อ่ะ ขยับย้ายแล้วก็ไปอยู่ในเรือนตัวเองด้วย แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ แอดมินเนี่ยลัคนาราศีตุล แอดมินเนี่ยถูกเล็งมาแล้วในทาง ในทางคิดวิเคราะห์หรือว่าแปลดาวของแอดมินเนี่ย การเล็งก็เหมือนกับการที่มฤตยูเข้าไปอยู่ในลัคนาราศีเรานะคะ แอดก็อยู่มาจนป่านนี้จนมฤตยูจะขยับย้ายอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่มฤตยูจะย้ายในเดือนกรกฎาคม โอเคค่ะ สำหรับสรุปสั้นๆ ทิศทางแนวทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ้อ ความสำเร็จ ผู้ใหญ่นะคะ รวมถึงการเดินทางไกล การไปเที่ยวทางไกล ยังคงมีเกณฑ์อยู่นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณยังมีเกณฑ์ที่แบบว่ามีเกณฑ์เดียวที่เข้ามาแล้ววุ่นวายกับชีวิตคุณ คือระยะเวลานี้จะรู้สึกว่าตัวเองเซ่อเซ่อซ่าซ่าหรือเปล่าวะ คิดอะไรไม่ค่อยออก อันนี้มึนๆงงๆ ขี้หลงขี้ลืม พระราหูค่ะ พระราหูเข้าสู่ภพวินาศ มันมีผลอย่างนั้นจริงๆ แต่อย่าลืมว่าพระเสาร์อยู่ในเรือนสุภะ นะคะ และเจ้าเรือนสุภะเนี่ยเป็นเกษตรด้วย เพราะฉะนั้น อ่า แอดอยากให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย อย่าไปกังวลใจเกี่ยวกับดาวราหูอยู่ในภพวินาศ ดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพวินาศ มฤตยูอยู่ในภพวินาศ เพราะว่าคุณมีดาวพระเสาร์นะคะ อยู่ในเรือนสุภะ เป็นเกษตราธิบดี แน่นอนว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คุณยังคงเรื่องของหน้าที่การงานนอกจากลาภผลแล้ว คุณยังคงแบบว่าเป็นคนที่ มีความเจริญรุ่งเรืองอะนะคะ ขอให้พระเสาร์ไม่เป็นกาลีจรก็แล้วกัน รับรองว่าดีทั้งหมด มีโอกาสเดินทางไกลเพื่อไปศึกษาต่อ เดินทางไกลเพื่อไปทำงาน แล้วก็มีโอกาสเห็นไหมคะ พันธุเข้าไปสู่ภพวินาศ มีโอกาสย้ายที่ย้ายถิ่นไปอยู่ในที่ไกลๆ ในระยะเวลานี้นะคะ ดาวมันขัดกัน ราหูก็พยายามจะดึงให้คุณเซ่อซ่า ส่วนพระเสาร์ก็พยายามจะดึงให้คุณมีพรสวรรค์ ดึงเอาพรสวรรค์เก่าๆของคุณออกมาใช้ ดึงเอาพรแสวงออกมา ดึงให้คุณขยัน เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้มันเป็นไปได้ที่พลิกไปพลิกมา เดี๋ยวขี้เกียจ เดี๋ยวขยัน เดี๋ยวอยากทำ เดี๋ยวอยากเลิกทำนะคะ เอาละ ขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้ แอดสรุปครึ่งเดือนหลังเมษายนให้ชาวลัคนาราศีพฤษภฟังนะคะ เพื่อจะได้พบว่าตัวเองจะพบเจอกับอะไรในครึ่งเดือนหลังวางแนวทางวางทิศทางตั้งแต่วันนี้คือ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ อยากฟังเต็มๆ เดือนเมษายนเต็มๆ คลิกเข้าไปในเดือนเมษายนเลยค่ะ แอดทำนายให้เรียบร้อยแล้ว และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ทั้งวัน